สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Game ค่ะ กลับมาคราวนี้พี่บุ้งกี่แอบเสียใจนิดๆนะคะ แฟนคลับหายไปหมดเลยอะ่ะ บรรดา เอฟ ซี ตัวน้อยๆของพี่บุ้งกี่หายไปไหนกันเนาะหรือว่าจะโตเป็นสาวแล้วก็เลยลืมดูช่องพี่บุ้งกี่กันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรับสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้เนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาพบกันกับ ไอ ดี นี้เลยค่ะ เป็น ไอ ดี ร้านขายรองเท้านั่นเองค่ะ ร้านนี้สวยมากๆแล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นร้านรองเท้าที่ตั้งอยู่ริมทะเลนั่นเองค่ะ ร้านเล็กๆนะคะ แต่ก็สวยแล้วก็เหมือนมากๆเลยดูสิ รองเท้ายี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี ที่พี่บุ้งกี่หามาจะถูกใจน้องๆกันหรือเปล่าเนาะ คอมเมนต์ก็น้อยน้อย ยอดไลค์ก็น้อย ยอดวิวก็น้อย ปิดช่องเลยดีไหมเนี่ย นี่แอบน้อยนิดๆ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้จะน้อยพี่บุ้งกี่ก็ขยันทำคลิปเนาะ เออ ลืมบอกไปเลย น้องๆอย่าลืมนะคะ พี่บุ้งกี่ทำช่องใหม่ด้วยนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเรื่องหลอนๆนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ เมื่อคืนลงเรื่องใหม่ด้วย อย่าลืมไปฟังนะคะ เสียงโหยหวนจากบนเขาด้วยแหละ น่ากลัวมากๆเลย เสร็จจาก ไอ ดี ร้านรองเท้ามาต่อกันที่ร้านนี้เลยค่ะทุกคน เป็นร้านเบเกอรี่นั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนสายของหวานสายเค้กสายคาเฟ่ต้องไม่พลาด ไอ ดี นี้เลยค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่เล็กๆตั้งอยู่ตรงหัวมุมตรงไอร้านซ่อมรถนั่นเองทุกคน เป็นยังไงล่ะคะ ตกแต่งดูดิ ป้ายหน้าร้านสวยมากๆ แล้วก็เหมือนมากๆเลยนะ รูปขนมปังทุกคน เป็นร้านเล็กๆ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่แบบน่านั่งมากๆเลย แต่ก็ไม่รู้จะถูกใจน้องๆกันอีกหรือเปล่าเนาะ น้องๆคอมเมนต์ช่องมุกพี่บุ้งกี่น้อยๆ หรือว่าจะต้องจัดกิจกรรมดี เอากิจกรรมอะไร กิจกรรมแจก แจก แจกอะไรนะ เบบี้ทีดีไหม สำหรับน้องๆคนไหนที่ตอบคำถามเกี่ยวกับคลิปพี่บุ้งกี่ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะแจกเบบี้ทีตัวหนึ่งเลยเอาไหม เอาช่วงต้อนรับปิดเทอมดีกว่าเนาะ ให้น้องๆหลายๆคนมีเวลาดูคลิป เดี๋ยวพี่บุ้งกี่มาจัดกิจกรรมอีกรอบ สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องพี่บุ้งกี่ไว้นะ พี่บุ้งกี่แจกจริงนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ แจกมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมากันที่ ไอ ดี นี้ต่อเลยเนาะ แต่ละชิ้นแต่ละมุมนี่ก็คือเหมือนมากๆเลยใช่ไหมทุกคน ส่วนทางนี้ค่ะเป็นมุมนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ริมถนนด้วยนะคะ สวยงามใช่ไหมล่ะ มินิมอล มินิมอล นั่นเอง มินิมอล มินิใจเนาะทุกคนเนาะ น่ารักใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ สอง ไอ ดี ผ่านไปแล้ว น้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่บุ้งกี่นิดนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่บุ้งกี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงน้องๆทุกคนเลย อย่าลืมนะคะ สมาชิกใหม่กดติดตามช่องพี่บุ้งกี่ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากทางช่องนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย